ค่ะสาวๆหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของคันหนังศีรษะนะคะ เป็นรังคงรังแคพี่จ๋าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ฉันมีรังแคเยอะจังเลยนะคะ ผมก็ร่วงด้วยนะคะ อาจจะเป็นด้วยวัยหรืออะไรก็แล้วแต่ของเรานะคะ จนพี่จ๋านะคะได้รู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ คุณหมอโน้ตนะคะ ขอเรียกแบบสั้นๆแล้วกันนะคะ คุณหมอโน้ตพอดีพี่จ๋าเนี่ยไปเสริมจมูกมาทุกคนค่ะ แบบสวยมากปังมากนะคะฝีมือดีมากๆเลยค่ะ แล้วสายตานะคะก็เหลือบไปเห็นค่ะนี่ค่ะผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับบำรุงหนังศีรษะค่ะ INGARDEN นะคะสำเนียงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ดีอยากจะบอกต่อค่ะทุกคนว่าเซรั่มนะคะบำรุงหนังศีรษะตัวนี้นะคะ ครั้งแรกที่ใช้นะทุกคนบอกเลยว่ามันว้าวมากโอ้ยมันเย็นอย่างกับว่ามันติดแอร์อะทุกคนนึกออกไหมยิ่งใช้นะคะ เส้นผมของเรานะคะ มันจะยิ่งแข็งแรงนะคะ ฝากกันไปด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะ เส้นผม INGARDEN นะคะ by คุณหมอโน้ตค่ะ แน่ใจให้ทุกคนเนี่ยนะคะมั่นใจนะว่าดีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเป็นคุณหมอทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ทุกคนเขาเรียกอะไรนะ หมดปัญหาเหล่านั้นไปนะคะ เปิดใจดูค่ะ ฝากกันไปด้วยนะคะ